ทีนี้ค่ะเดี๋ยวเราไปแลกกันที่เกาะมุยมังค่ะโดยประชาชนชาวเกาะสมุยค่ะก็ได้รวมพิธีทำบุญตักบาตรเพื่อถวายเป็นพระราชกุศลเนื่องในวันคล้ายวันสวรรคตพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรค่ะและตะวันนี้ที่บริเวณอาคารกาญจนาภิเษกตำบลอ่างทองอำเภอเกาะสมุยจังหวัดสุราษฎร์ธานีค่ะนายชยพลอินทรสุภานายอำเภอเกาะสมุยค่ะพร้อมด้วยหัวหน้าส่วนราชการพระซอกนิกรถูกมู่เล่าบนเกาะสมุยได้รวมกันทาในพิธีนะคะบำเพ็ญกุศลแล้วก็กิจกรรมน้อมรำลึกค่ะเนื่องในวันคล้ายวันสวรรคตพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรค่ะ
ครับโดยในพิธีนะครับนายอำเภอได้นิมนต์พระสงฆ์นะครับรวมบิณฑบาตเจ้าคณะส่วนราชการและประชาชนรวมตักบาตรโดยข้าวสารอาหารเองนะครับสำหรับพิธีเนี่ยได้รับความสนใจจากชาวเกาะสมุยนะครับได้นำบุตรหลานเข้าพิธีกันเป็นจำนวนมากผู้เข้าร่วมพิธีทำบุญกันนะครับก็เพื่อถวายเป็นพระราชกุศลต่างรู้สึกซาบซึ้งในพระมหากรุณาธิคุณที่พระองค์เนี่ยทรงครองราชย์นะครับดูแลทุกสุขพี่น้องประชาชนประสบนิกรชาวไทยตลอดเจ็ดสิบปีที่พระองค์ขึ้นทรงครองราชย์ครับ
ค่ะ